เอ้ย เอ้ย น่ารัก A Mod by UnifiedBeats หรือ UB นะฮะ FunkFest Superstar เอาว่า Special Thanks to โอ้ย คนเพียบเลย แค่ intro ก็แตกต่างไปเยอะมากเลยนะฮะสำหรับ mod นี้นะ เป็น mod แรกเลยป่ะที่เห็น intro เป็นอย่างเงี้ย สุดยอดว่ะ มีลิงด้วย เอ้ย เฮ้ย อย่างเก๋ เฮ้ย เอาว่ะ ทุกคนมาแล้วนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' แต่เป็น mod UnifiedBeats นะฮะ เดี๋ยวผมขอเกริ่นนำก่อนเลยนะกันก็สำหรับ mod นี้นะครับ เป็นการเฉลิมฉลองของกลุ่มเพื่อนนักพัฒนา และประวัติของพวกเขานะฮะรวมถึงตัวละครใหม่ๆ มากมายในสัปดาห์ของพวกเขานะแล้วก็มีแนวเพลงต่างๆ มากมายเลยนะฮะรวมถึงมีมก็มีนะฮะโดยที่เราเล่น mod นี้นะครับเราจะรับบทเป็นเช็คนะฮะหรือว่าเป็นดีเจผู้ใฝ่ฝันและหวังที่จะทำให้มันยิ่งใหญ่ และอีกทั้งมีในฐานะ TheMonkey ลิงชิมแปนซีที่ไม่ทิ้งขยะแล้วก็ชอบทุบตีนะฮะอันนี้ตามที่เขาเขียนเลยนะแฮดีว่ะ หรือว่าเราจะเลือกเล่นเป็น Boyfriend เองก็ได้นะ เฮ้ย มันเป็นยังไงอ่ะ พี่สงสัยมาเลย มา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มา let's go เอ้ย แปลกดีว่ะ เจ๋งอ่ะ วู้มาเราไป Storymode กันเลย ไหนดูสิ เอ้ย Friday Night Funkin' กับ UnifiedBeats ถ้าเกิดเราเข้า Friday Night Funkin' มันเป็น Boyfriend ธรรมดาใช่ป่ะ เอ้ย เออว่ะ จริงด้วย ทีนี้เราเข้า Storymode ที่เป็นของ UnifiedBeats กันเลยเนอะ เอ้ย นี่ไง Garage มี 3 ระดับความยากนะฮะ ก็คือ Easy Normal Hard นะ เล่น Hard เหมือนเดิมนะฮะ มาเราไปเริ่มกันที่เพลง Skylight ที่ The Garage เลยนะครับ Garage แปลว่าโรงรถนะ เฮ้ย พอกด Enter ปุ๊บ มันยังไม่ไป แต่มันให้เราเลือกก่อนว่าเราอยากจะเล่นเป็นตัวอะไรอ่ะ ดูดิ เอ้ย ถ้าเกิด default ก็เล่นเป็นเช็คนะมาเราเล่นเป็นเช็คเลย โดยที่เช็คนะครับจะเป็นดีเจหนุ่มนะที่ใฝ่ฝันว่าเขาจะต้องเป็นดีเจที่ยิ่งใหญ่แน่นอน
3, 2,
นี่ไง เอ้ยเช็คแต่ว่าเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ ตอนนี้เราเป็นเช็คนะ แล้วก็มีลิงเป็นแฟน <laughs> ไม่ใช่พูดเล่น เอ้ย <laughs> โอ้ย เออ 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 โอ้ยฮาวอ่ะ เอ้ยเขาทำสวยนะ อยู่ในโรงรถอ่ะทุกคนดูดิ มีอะไรเต็มเลย เอ้ย เปลี่ยนฉากด้วยว่ะ เอ้ย สปอตไลท์มา <laughs> เจ๋งว่ะ เออ วู้ เออ วู้ เอ้ย มีแบบเปลี่ยนฉากอะไรอย่างงี้ด้วยเท่ว่ะ คือเหมือนเขาจินตนาการแบบว่าแบบเหมือนโรงรถเป็นสถานที่ให้พวกเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเข้าใจทำนะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นในโหมดที่กลายเป็น TheMonkey กันดูนะครับมา let's go เฮ้ยเมื่อกี้มันชูอะไรให้วะไม่ดูนะไม่ดูนะไม่เอานะ ไม่ใช่นิ้วนั้นนะ นิ้วชี้นิ้วชี้ลิงมันมีแค่4นิ้วไงก็เลยแบบชูนิ้วชี้ได้อย่างนั้น วู้ come on เอ้ยดีเจว่ะ <laughs> คราวนี้เราร้องเป็นลิงไง เอาอ่ะ ฮานะเขาบอกว่าลิงเนี่ยเราเล่นเนี่ยมันเป็นลิงชิมแปนซีนะที่ไม่ชอบทิ้งขยะนะ <laughs> แล้วก็ชอบทุบตีอะไรไม่รู้เนี่ยตลกดี ลิงใส่หมวกใส่สร้อยใส่แหวน นี่มันลิงมาเฟียชัดๆวู้ เอ้ยเท่ว่ะเช็คแม่งเท่ดีว่ะ วู้ come on <laughs> เอ้ยมีกรีด <laughs> โอ้ยทุกคนเห็นถ้วยรางวัลเมื่อกี้ป่ะในฉากข้างหลังมีถ้วยรางวัลไอ้นี่ด้วยนะของอะไรอ่ะ VS Match ป่ะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูนะพี่อยากรู้เลยว่าถ้าเกิดเล่นเป็น boyfriend จะฉากมันจะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกัน ไม่ทันมองฉากข้างหลังนะมัวแต่กดไงได้เห็นป่ะมีถ้วยรางวัลอยู่ด้วย มีสร้อยยูซักด้วยเฮ้ยไม่ดีนะคำนี้ไม่ดีไม่ดี มา let's go boyfriend boyfriend มาคู่กับ DJ นะ DJCheck boyfriend มาร่วมด้วย วู้ come on yeah เอาว่ะ เอ้ยเขาทำดีนะนี่ขนาดแค่ตัว demo นะเนี่ย เอ้ยใช้ได้เลย วู้ come on Scratch แผ่น scratch แผ่น มา ชอบจังหวะที่แบบเปลี่ยนฉากมากเลย มันเก๋ดีนะ เข้าใจทำอ่ะ ครับ เป็นไงบ้างครับ เราก็เล่น Unified Beat กันไปจบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูแบบ Friday Night Funkin' กันนะฮะ ว่าเขาจะปรับเป็นยังไงมั่ง เฮ้ย ก็มีทุก week นะ มีจนถึง week 6นะฮะ week 7เขายังไม่ได้ใส่มาเนอะ เดี๋ยวพี่เล่น week ของคุณพ่อนะฮะ เล่นระดับ hard เนอะ แล้วก็ เอ้ย มันเลือกตัวได้ มี default ก็คือเป็น boyfriend แบบปกตินะฮะ แล้วก็ boyfriend แบบสีฟ้านะ เฮ้ย มันเป็นยังไงอะ แล้วก็มีเล่นเป็นเช็คนะฮะ หรือว่าเล่นเป็น The Monkey ได้นะครับ เอ้ย เอาว่ะเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวผมเล่นแบบเช็คให้ดูก่อนเลยละกันมา let's go ไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นแค่ตัว demo นะฮะ ซึ่งเขาจะมีใส่เนื้อเรื่องมาแล้วนะ แต่ว่าจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเพลงนะครับผม เจ้าผมแดงตัวน้อยมาขึ้นเขียงแล้วใช่ไหม โอ้ใช่แล้ว ฉันอยากจะเข้าร่วม FunkFest นะที่นี่เหรอ ใช่แล้วเจ้าตัวน้อย แต่ฉันสงสัยนะว่านายจะผ่านฉันไปได้หรือเปล่า แหมโอ้ well ตอนนี้ก็หยุดมึนงงได้แล้ว รีบๆจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็มาฉันจะได้ไปจัดการเด็กคนต่อไป เอือก เสียงกลืนน้ำลาย เฮ้ย เสียงลิง เฮ้ย ทุกอย่างมันโอเค เพื่อนจัดการเจ้าตูดม่วงนี่เลย <laughs> ลิงแม่งกวนว่ะ
3, 2, 1, go!
ในเรื่องก็จะประมาณว่าแบบว่าเหมือนเรามาร่วม FunkFest นะ เหมือนมาแข่งขันอะไรอย่างงี้ DJCheck ก็มาเข้าร่วมกันแข่งขันด้วย แล้วก็มาเจอกับ Daddy นะฮะ เพลงเขายังไม่เปลี่ยนนะฮะ ตอนนี้จะมีแค่ในเรื่องที่เปลี่ยนนะฟังเพลงเพลินๆไปก่อนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวหลังจากจบเพลงก็เดี๋ยวจะพาไปดูในเรื่องอันต่อไปนะฮะ รอ week อื่นๆ ไม่ไหวแล้วว่าอยากเล่น เพราะว่า ก็ดูเป็นอีกโปรเจกต์นะฮะที่ดู promising มากเลย หรือว่าดูแบบ คนให้ความสนใจมากๆเลยนะครับ วู้ ในเรื่องตอนต่อไปจัดมาไหนดูสิ โอ้โห นั่นก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะเนี่ย อย่าเพิ่งวางใจไปเจ้าหนู แต่ว่านายจะกลายเป็นซอสมะเขือเทศซะนะ <laughs> โหดจัด เอ้ย ไอ้มะเขือม่วงนี่มันพูดดี เช็ค มาโชว์เขากันดีกว่าว่าเราอะเจ๋งกันยังไง โอเค ได้ Come on let's go ไม่ได้มีเวลาทั้งวันมารอแกเปลี่ยนแพมเพิร์สนะ เจ้าหนู เย้ย <laughs> Daddy ก็กวนพอกันเลย เนื้อเรื่องอย่างแฮ เออ วู้ twist ปีโปปอเออ เออ วู้ เออ เออ วู้ ปีปอปีปอปีปอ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 เปปอ เออ วู้ Come on มาเลย วู้ เออเออ ปีโป้ปีโป้กินปีโป้ <laughs> วู้ Come on come on yeah เออ เออเอาว่ะยังไงก็ชอบเพลงของ Daddy นะ เพลงเพราะดี มาจัดมาในเรื่องตอนท้าย ไหน เออ โอเคเจ้าหนู ไม่เลวเลยนี่สำหรับเด็กทารกอย่างแกเนี่ย หืม แต่ว่ามันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะ <laughs> ยังไม่จบอีกเหรอ อย่าให้เจ้าโง่นี่มันโยนแกไปมาเลยดีเจซี ก็ได้ แกฉี่รถตัวเองพอหรือยังฮะ พอแล้ว เอ้ย ไม่ได้ฉี่ ลืมมันไปเช็ค มา เรามาจัดการเขากันเลย ก็ได้ โอเค let's go คุณตัวม่วง
3, 2, 1, go!
<laughs> เขาเรียก Daddy เป็นเจ้าคนตัวม่วงด้วยนะ <laughs> อย่างแฮเลย เออว่ะ ผิวสีม่วง <laughs> เออ วู้ เออ วู้ เพลงของคุณพ่อเป็นเพลงอีกเพลงนะที่พี่ชอบนะของมด เป็นอีกเพลงที่พี่ชอบนะของ Friday Night Funkin' นะถือว่าเราฟังเพลินๆไปนะฮะ วู้ เออเออ อาทิตย์ปาปามปามปาม วู้ เออ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ week ที่1นะ ให้ดูเนื้อเรื่องกันเพลินๆนะฮะซึ่งผมเชื่อว่า week 2 3 4 5 6 ก็ต้องมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันไปแน่ๆรวมถึง tutorial ด้วยนะฮะแต่ทีนี้ พี่จะยังไม่เล่นให้ดูแล้วกันเพราะว่ามันยังเป็นแค่ตัว demo อยู่นะเขาแค่เปลี่ยนเนื้อเรื่องนะแต่เพลงยังไม่เปลี่ยนนะเดี๋ยวไว้รอเล่นตอนที่เพลงเขาเปลี่ยนด้วยดีกว่า ใช่ไหม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่พลขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับ mod UnifiedBeats ที่เขาทำออกมาที่แบบโอ้น่าสนใจมากเลยนะเป็นอีกหนึ่ง mod ที่พี่คิดว่าน่าติดตามมากๆเลยล่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดตอนที่พี่ลงคลิปใหม่ๆนะฮะส่วนใหญ่พี่จะอัปเดตเร็วนะ เวลามี mod อะไรน่าสนใจมี mod อะไรใหม่ๆมาพี่จะรีบอัปเดตมาให้ทุกคนดูทันทีเลยล่ะ สำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคนเป็นห่วงนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยการกดไลค์กด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับมา let's go แล้วเจอกันครับผม peace วู้ <laughs> เออ